คลิปนี้เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับวัคซีนโควิด-19 ประกอบการเรียนวิชาชีววิทยาเรื่องพันธุกรรมและระบบภูมิคุ้มกัน 1. วัคซีน mRNA หรือ Messenger RNA ซึ่งเป็นโมเลกุล RNA ชนิดหนึ่ง โดยวัคซีน mRNA นั้นจะถูกห่อหุ้มด้วยอนุภาคนาโนไขมัน เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายของเราจะสร้างโปรตีนหรือส่วนของโปรตีน ที่จะสามารถกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา เกิดเป็นแอนติบอดีซึ่งจะช่วยคุ้มกันเราจากเชื้อไวรัสที่เข้าสู่ร่างกายได้ ข้อดีของวัคซีนชนิดนี้สามารถทำได้ง่ายและรวดเร็วเพราะเป็นการผลิตจากโรงงาน และยังเป็นวัคซีนชนิดที่กระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงอีกด้วย บริษัทที่ใช้วัคซีนชนิดนี้ได้แก่ไฟเซอร์ วัคซีนจากสหรัฐ และโมเดอร์นา วัคซีนจากเยอรมนี 2. วัคซีนที่มีไวรัสเป็นพาหะ วัคซีนชนิดนี้เอาสารพันธุกรรมของไวรัสโคโรนาเข้าไปในไวรัสที่เป็นพาหะหรือตัวฝาก โดยไวรัสที่เป็นพาหะนั้นจะไม่ก่อให้เกิดโรคภายในร่างกายของมนุษย์ เมื่อฉีดวัคซีนเข้าไปในร่างกายแล้วไวรัสก็จะถอดรูปพันธุกรรมที่ส่งเข้าไป และสร้างปุ่มโปรตีนไวรัสโคโรนาขึ้นเป็นการกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันสร้างแอนติบอดี และกระตุ้นให้ทีเซลล์ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิต้านทานชนิดหนึ่ง ที่จะคอยหาเซลล์ติดเชื้อหรือเชื้อโรคต่างๆ ทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อลง ข้อดีของวัคซีนชนิดนี้คือผลิตได้เยอะและเร็ว เพราะสามารถผลิตได้จากโรงงานเหมือนกันกับแบบ mRNA ส่งผลให้ราคาถูกตามไปด้วย 3. วัคซีนโปรตีนซับยูนิตหรือซับยูนิตวัคซีน วัคซีนชนิดนี้ใช้เทคโนโลยีในการเพาะเลี้ยงเชื้อไวรัสแล้วสกัดเอาส่วนโปรตีนที่เป็นส่วนหนามมาทำเป็นวัคซีน แล้วฉีดให้ร่างกายให้ร่างกายรู้จักกับหนามของไวรัสโดยตรง เทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันมานาน ปัจจุบันก็มีการใช้เทคโนโลยีนี้สำหรับวัคซีนชนิดต่างๆ อย่างเช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ หรือวัคซีนตับอักเสบบี ตัวที่มีใช้ในตอนนี้ทั่วโลกคือวัคซีนของบริษัทโนวาแวค 4. วัคซีนเชื้อตาย เป็นการนำเชื้อไวรัสโคโรนามาเพาะเลี้ยงบนเซลล์ที่ใช้ทำวัคซีน จากนั้นก็นำมาฆ่าเชื้อให้ตาย แล้วนำไปฟอร์มูเลชันใส่การกระตุ้นภูมิต้านทาน วัคซีนชนิดนี้เราคุ้นเคยกันดี เพราะใช้มานานกว่าศตวรรษ และเป็นวิธีเดียวกันกับการทำวัคซีนอื่นๆอีกมากมาย เช่น วัคซีนโปลิโอ วัคซีนสำหรับพิษสุนัขบ้า และไวรัสตับอักเสบเอ เมื่อฉีดวัคซีนเข้าไปในร่างกายแล้ว จะเกิดการกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายมนุษย์ ให้เกิดการสร้างแอนติบอดีต้านไวรัสโคโรนา โดยแอนติบอดีจะยึดติดกับโปรตีนบางส่วนของไวรัสไม่ให้เข้าสู่เซลล์ร่างกาย บริษัทที่ใช้วัคซีนนี้ได้แก่ ซีโนแวคและซีโนฟาร์ม จากจีน ข้อดีก็คือวัคซีนชนิดนี้เป็นรูปแบบการผลิตที่เราคุ้นเคยกันดี จึงไม่น่ากังวลในเรื่องความปลอดภัย และสามารถใช้กับคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ภูมิคุ้มกันต่ำได้ เพราะเป็นเชื้อตาย เชื้อจะไม่เพิ่มจำนวน แต่วัคซีนชนิดนี้ต้องเพาะเลี้ยงในห้องชีวนิรภัยระดับสูง จึงมีต้นทุนสูงและผลิตได้ทีละจำนวนน้อยกว่าแบบอื่นๆ การฉีดวัคซีนเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมสิ่งมีชีวิตอย่างไร วัคซีนชนิดสารพันธุกรรม mRNA เป็นสารพันธุกรรมที่อยู่ในเซลล์ทำหน้าที่ออกคำสั่งนั้นๆ เป็นกลไกปกติของร่างกาย 2. วัคซีนชนิดใช้ไวรัสเป็นพาหะ วัคซีนชนิดนี้จะนำสารพันธุกรรมของไวรัสตัดต่อเข้ากับเชื้อไวรัส เรียกว่าอะดีโนไวรัส เพื่อที่จะนำสารพันธุกรรมเข้าสู่เซลล์